คำว่าชีวิตเราใกล้ความตายเข้ามาทุกที เป็นคำที่สะท้อนถึงความคิดที่เกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอนของชีวิต และการยอมรับในความจริงที่ว่าเวลาของเราบนโลกนี้เป็นสิ่งที่จำกัดไม่ว่าจะเป็นการเตือนให้เราตระหนักถึงการใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากขึ้น หรือการเตือนให้เรามองเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่มีทุกคนรู้ว่าความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญในวันหนึ่ง แต่บางครั้งเราอาจลืมที่จะคิดถึงมันในชีวิตประจำวันจนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกถึงความใกล้ชิดกับมันมากขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวเรา การเจ็บป่วยของคนใกล้ตัวหรือแม้แต่การเผชิญกับอุบัติเหตุที่ทำให้เราตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิตคำพูดนี้อาจนำไปสู่การสะท้อนถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และทำสิ่งที่เรารักก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปสิ่งที่เรามีในวันนี้อาจเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้ในวันพรุ่งนี้การตระหนักถึงความชั่วคราวของชีวิตอาจช่วยให้เราไม่เสียเวลาคิดถึงสิ่งที่ไม่สำคัญและหันมาทำสิ่งที่มีค่าในเวลานี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าความใกล้ชิดกับความตายทำให้ชีวิตดูหมองหม่นและเศร้า แต่ในทางกลับกันการตระหนักถึงความตาย ก็อาจทำให้เรารู้สึก อยากที่จะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดยิ่งเราเข้าใจว่าเวลาของเราในโลกนี้มีจำกัด ก็ยิ่งทำให้เราหวงแหนความสัมพันธ์ที่ดี มองหาโอกาสในการทำสิ่งที่มีความหมาย และตั้งใจทำสิ่งต่างๆ ด้วยความทุ่มเทและความรัก ในบางครั้งการเข้าใจว่าชีวิตเราใกล้ความตายเข้ามาทุกที อาจเป็นการตื่นเต้นให้เราตระหนักถึงการทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข และการพัฒนาตนเองโดยไม่ทิ้งโอกาสที่จะเติบโตหรือทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เราไม่ควรเสียเวลาไปกับการโศกเศร้าในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ควรเน้นการใช้เวลาที่มีให้ดีที่สุด และสร้างผลกระทบในทางบวกในทุกๆ วัน ความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และการเติบโตในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของชีวิต คือสิ่งที่เราควรทำเพื่อให้เวลาของเราบนโลกนี้มีคุณค่าและสำคัญที่สุด ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ฤทัยนั่งอยู่ริมหน้าต่างห้องนอนสายลมเย็นๆพัดผ่านมาทำให้เธอรู้สึกสงบขึ้น แต่ในความสงบนี้กลับมาพร้อมกับความคิด ที่ไม่ค่อยดีนัก ความรู้สึกของเธอที่มันเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เมื่อไม่นานมานี้ เธอได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่า มีโรคร้ายแรงกำลังคุกคามชีวิตของเธอ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอคิดอย่างเงียบๆ เธอรู้ดีว่าเวลาของเธอไม่เหลือมากมายอีกแล้ว ความตายที่เคยเป็นสิ่งที่น่ากลัว ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ในทุกๆวัน ความจริงที่ว่าเธอไม่มีทางเลือก ในการหลีกหนีทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับมันอย่าง ไม่อาจหลีกเลี่ยง วันแล้ววันเล่า เธอเริ่มค้นหาคำตอบในใจว่า เราควรทำอะไรในเวลาที่เหลืออยู่ คำถามนี้ยังคงวงเวียนในสมองของเธอ เหมือนกระแสที่ไม่สามารถหยุดได้ทุกคนรอบข้างอาจเห็นเธอเป็นคนปกติ แต่เธอเองรู้ดีว่าไม่จริงแล้ว ฤทัยไม่ได้ใช้เวลาไปกับการคร่ำครวญถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น เธอตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะทำสิ่งดีๆ เพื่อเติมเต็มชีวิตที่เหลืออยู่ แม้จะไม่มากมาย แต่เธอก็อยากให้มันมีค่า ก่อนที่ฉันจะสิ้นลม ฉันจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไร เธอถามตัวเองฤทัยเริ่มจากการมองหาความต้องการในชุมชน ที่เธออาศัยอยู่สิ่งเล็กๆ ที่เธอคิดว่าอาจทำให้ความหมายของชีวิต มีคุณค่าแม้จะไม่สามารถช่วยให้คนอื่นอยู่รอดได้ตลอดไป แต่การให้ความหวังและการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ เธอเริ่มจากการช่วยเหลือผู้สูงอายุ ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน ผู้ที่ต้องการการดูแลพิเศษฤทัยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพูดคุย ทำอาหารให้พวกเขาและคอยฟังคำเล่าเรื่องจากชีวิตที่ยาวนานของพวกเขาเหล่านี้ทำให้เธอเริ่มรู้สึก ถึงการเติมเต็มบางอย่างในใจฤทัยเริ่มเรียนรู้ว่าความดีไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งใหญ่โตเสมอไป มันคือการทำสิ่งที่สามารถทำให้โลกนี้ดีขึ้นแม้จะเป็นเพียงการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ จากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยการเดินไปที่โรงพยาบาลเพื่อบริจาคเลือด ให้กับคนที่ต้องการการช่วยเด็กๆ ในโรงเรียนเรียนรู้เรื่องการทานอาหารอย่างถูกต้องหรือแม้แต่การพูดคำให้กำลังใจกับคนที่เธอพบเจอในชีวิตประจำวันทุกสิ่งเล็กๆ เหล่านี้เริ่มสร้างความ หมายให้กับชีวิตของฤทัยมากขึ้น ในขณะเดียวกัน เธอเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและลึกซึ้งกับคนรอบข้าง ผู้คนที่เคยมองเธอเป็นเพียงแค่คนที่เจ็บป่วยกลับเริ่มเห็นว่า เธอมีพลังบางอย่างที่จะส่งต่อไปยังคนอื่น ได้แม้ในขณะที่ตัวเองกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดฤทัยรู้ดีว่าเวลาของเธอกำลังหมดลงแต่ในใจของเธอกลับรู้สึกสงบ และเต็มไปด้วยความพอใจ การได้ช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เธอรู้สึกว่าเธอได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด ในคืนหนึ่งหลังจากที่ช่วยจัดงานกุศลเล็กๆสำหรับเด็กด้อยโอกาสฤทัยนั่งอยู่ในห้องพักของโรงพยาบาล ใจของเธอรู้สึกสงบเหมือนท่ามกลางความมืดมิดรอบตัว เธอได้ทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้น ในแบบที่เธอพอทำได้ เธอมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เป็นภาพที่เธอเห็น แล้วรู้สึกถึงความสงบ เหมือนกับการหลุดพ้น จากความเจ็บปวดทั้งหมดแล้ว มันเหมือนกับการรับรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอทำในช่วงเวลานี้มันมีความหมายอย่างยิ่ง ชีวิตไม่จำเป็นต้องยาวนาน แค่มีความหมายก็เพียงพอแล้ว เธอคิดฤทัยจากไป ในช่วงเวลาที่เธอทำความดีมากมายให้กับโลก เธอไม่ได้จากไปด้วยความเศร้าใจ แต่จากไปด้วยความรู้สึกเต็มใจและสงบเสงี่ยมใจ เธอได้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นแล้วว่าแม้ชีวิตจะใกล้ถึงจุดจบ แต่การใช้ชีวิตในทางที่ดีและเติมเต็ม ย่อมทำให้เราได้ประสบกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต เธอทิ้งไว้แต่ความทรงจำของการทำความดีซึ่งจะยังคงส่งผล ไปตลอดชีวิตของคนรอบข้างแม้ว่าเธอจะจากไปแล้วก็ตาม